สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะฮัสมาหนุนานันท์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันก็มีกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวยุพาพรสังด้วง ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการกำหนดรายละเอียดวัสดุราคากลาง การดำเนินการจัดซื้อวัสดุสำนักงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขอความเห็นชอบจัดทำรายละเอียดคุณลักษณะวัสดุ และจัดทำราคากลางของวัสดุพัสดุสำนักงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้จัดทำโครงการครูแม่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสรรหาและคัดเลือกครูผู้เป็นแบบอย่างและมีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ทุ่มเทและเสียสละเพื่อช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราก็ได้กำหนดให้โรงเรียน ส่งรายชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนละหนึ่งท่าน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา และในวันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา เก้า นาฬิกา นางสาวมยุรีเนตรศิลานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานคณะกรรมการ พิจารณาคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลครูแม่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่แต่ละโรงเรียนได้นำเสนอรายชื่อมาเพื่อรับรางวัลจำนวน สาม ท่านค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข่าวรอบวันในวันนี้ สามารถติดตามข่าวรอบวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป และวันนี้ดิฉันและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ